สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูกับเรื่องราวสุดแปลกในโลกฟุตบอลกันดีกว่าครับเพราะเรียกได้ว่าถ้าเราจะพูดถึงนักฟุตบอลระดับแบบอาชีพเลยมือโปรเลย ที่เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของแบบลีก top ๆของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาลีก้าพรีเมียร์ลีกเซเรียอาลีกเอิงบุนเดสลีกาเนี่ยนะครับทุกคนคงต้องแบบว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดเป็น top 1%แล้วถูกไหมคือเรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นนักบอลได้เนี่ยมันยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักฟุตบอลน่ะโอ้โหพอเขาได้มาเป็นนักฟุตบอลแล้วแน่นอนหลายๆคนอาจจะยังคงใช้ชีวิตแบบปาร์ตี้สังสรรค์อันนี้อยู่ก็ห้ามกันไม่ได้ถูกไหมแต่เรื่องหนึ่งเลยเนี่ยนะครับที่สโมสรน่ะจะเข้ามาดูแลให้อ่ะก็คือเรื่องราวอาหารการกินจะมีโค้ชโภชนาการมาช่วยดูอาหารช่วยเตรียมอะไรต่างๆให้แต่อันเนี้ยก็บอกกันไว้ก่อนว่าโดยทั่วไปอ่ะเขาก็แค่มาช่วยไม่ได้มาบังคับครับแต่นักฟุตบอลส่วนใหญ่เองโดย common sense น่ะเนาะเราก็ต้องอยากจะรักษาร่างกายของเราให้นานที่สุดในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้ยอาจจะเหลวไหลบ้างในช่วงเป็นดาวรุ่งหรืออะไรก็ตามแต่พอเริ่มที่จะโตขึ้นเริ่มที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะเราก็จะเริ่มที่จะดูแลตัวเองดีขึ้นอย่างเมสซี่เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผมนะตอนแรกที่เขาเข้ามาก็กินอิเลเคคะกินอาหารขยะเยอะเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเองพอปรับเปลี่ยนการกินเนี่ยมากินอะไรที่มันดีขึ้นอาการบาดเจ็บก็เกิดขึ้นน้อยลงไม่ค่อยเกิดขึ้นถูกไหมแต่มีนักฟุตบอลคนหนึ่งเว้ยท่านผู้ชมที่มัน extreme สุดๆเลยคือไม่ได้กินแบบรักษาสุขภาพสุดๆนะอันนั้นก็คงจะเป็นโรนัลโดถูกไหมที่เราเคยทำคลิปกันไปแล้วว่าถ้าโรนัลโดชวนไปกินข้าวที่บ้านนะโอ้โหปฏิเสธเลยครับไม่ต้องไปนะครับผมเดี๋ยวจะโดนออกกำลังกายจนตายเอาทีนี้เรามาดูแบบขั้วตรงข้ามของโดดีกว่าเขาคนนี้ก็คือยอดดาวเตะจากทีมของคนไทยขวัญใจแห่งเลสเตอร์นั่นเองครับตัวของเจมี่วาร์ดี้นะเฮ้ยวาร์ดี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นบอลเก่งมากๆถูกปะแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้ววาร์ดี้เนี่ยโอ้โหกว่าจะเป็นนักบอลอาชีพได้เนี่ยมันนานมากๆครับคือปกติคนทั่วไปจะเป็นนักบอลอาชีพอะมันต้องเป็นกันแบบเร็วๆอะต้องเป็นตั้งแต่วัยรุ่นแล้วถูกปะแต่วาร์ดี้เองเพิ่งมาเป็นตอนโตและกว่าจะได้นะครับผมที่จะมาเล่นในลีกสูงสุดเนี่ยก็ปาเข้าไปอายุ 25 แล้วนะทำให้เรียกได้ว่าวาร์ดี้เนี่ยก็จะมีนิสัยส่วนตัวจากการเล่นฟุตบอลที่ไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุดติดมาด้วยค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้เราไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่าถูกไหมสโมสรที่มันอยู่ในลีกที่ต่ำกว่าด้วยงบประมาณหรือด้วย facility ด้วยแบบการเตรียมพร้อมอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้มีการ inform ไม่ได้มีการดูแลอะไรดีเท่านะครับเพราะฉะนั้นเองวาร์ดี้เนี่ยเลยมีนิสัยการกินสุดแปลกที่เรียกได้ว่าไม่มีนักฟุตบอลคนไหนเขาทำกันนะครับผมมาเรามาเริ่มฟังกันดีกว่าว่าสิ่งที่วาร์ดี้กินเข้าไป ก่อนวันเตะเนี่ยโอ้โหวาร์ดี้กินอะไรเข้าไปบ้างซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าฟังแล้วเนี่ยห้ามเอาไปทำตามเด็ดขาดนะครับ1เลยนะครับผมวาร์ดี้กินอะไรเครื่องดื่มชูกำลัง2นะครับผมกินกาแฟครับ3นะครับผมกินไวน์อีกนะครับผมโอ้โหมันดูเป็นอะไรที่ไม่เข้ากับการมาเตะฟุตบอลสุดๆอะถ้าจะมาเตะฟุตบอลเราก็ต้องเตรียมคาร์โบไฮเดรตให้เยอะเก็บพลังงานให้เยอะถูกไหมไม่ใช่มากินเครื่องดื่มชูกำลังอัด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 เข้าไปเยอะๆแบบนี้นะครับผมแถมยังไม่พอนะครับกินเกินกำหนดด้วยนะครับผมนอกจากนั้นเองก็ยังมีกาแฟอีกคือเรื่องมันเริ่มอย่างนี้ครับในวันก่อนที่จะเป็นวันเตะเนี่ยวาร์ดี้จะกินไวน์ก่อนในคืนนั้นครับซึ่งสาเหตุที่กินไวน์เนี่ยก็คือกินมาจนเป็นเหมือนแบบความเชื่อไปแล้วครับผมว่ากินไวน์เนี่ยจะทำให้เขาโชคดีแล้วนอกจากนั้นมันก็ยังทำให้เขาหลับสบายแบบโอ้ยกลุ่มๆนิดๆอะไรแบบนี้จากนั้นเนี่ยนะครับผมพอตื่นมาเนี่ยโอ้โหคราวนี้แหละครับความบ้าคลั่งที่แท้จริงจะได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมเพราะว่าตื่นมาเนี่ยจะคว้ากระป๋องเรดบูลมากินก่อนเลยนะครับผมรีบกินกระดกไปก่อนเลย1กระป๋องนะครับอย่าลืมนะเครื่องดื่มชูกำลังเราไม่ควรกินเยอะในวันวันหนึ่งวาร์ดี้ซัดไปก่อนแล้ว1จากนั้นนะครับผมก็จะหาข้าวกินนะครับโดยส่วนมากก็จะเป็นแฮมชีสออมเล็ตแล้วก็พวกถั่วอะไรพวกนี้นะครับผมช่วงประมาณแบบ 11:30 นอะไรแบบนี้อันนี้ก็ยังปกติอยู่แต่ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมตอนนี้เรากินเครื่องดื่มชูกำลังไป1ละกินข้าวเสร็จปุ๊บจะกินเรดบูลอีก1นะครับผมเท่ากับกินเรดบูลไป2แล้วนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมจะกินกาแฟ double espresso นะครับและครึ่งชั่วโมงก่อนเตะเนี่ยก็จะกินเรดบูลอีก1กระป๋องนะครับผมเท่ากับว่ากินวันหนึ่ง3กระป๋องซึ่งตามข้อแนะนำจริงๆเนี่ยเขาไม่ควรให้กินเกิน2กระป๋องนะด้วยปริมาณคาเฟอีนหรือด้วยปริมาณสารต่างๆที่มันอยู่ในนั้นน่ะแต่วาร์ดี้นี่โอ้โหคือเรียกได้ว่าเป็นคนที่สุดมากๆกินแม่งเลย3กระป๋องนะครับแต่ยังไม่จบนะตอนนี้มีอะไร เรดบูล3กระป๋องตัวของกาแฟแล้วก็กินไวน์เมื่อคืนก่อนมีการแปะแผ่นนิโคตินด้วยนะครับซึ่งแผ่นนิโคตินเนี่ยจะเป็นเหมือนแผ่นที่ทำให้เราเนี่ยได้รับสารนิโคตินนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าแผ่นเนี้ยมันเอาไว้สำหรับคนที่จะเลิกบุหรี่อะไรแบบนี้เพื่อลดความอยากบุหรี่ยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วสารนิโคตินเนี่ยก็จะมีผลต่อร่างกายของเราโดยสิ่งที่วาร์ดี้ทำไปเนี่ยผมเชื่อเลยว่าไม่มีนักบอลคนไหนเขาทำหรอกครับมีแค่วาร์ดี้คนเดียวเนี่ยแหละอย่างการกินคาเฟอีนเยอะๆเนี่ยโอ้ทั้งอยู่ในกาแฟทั้งอยู่ในเรดบูลแล้วก็น้ำตาลความหวานต่างๆที่เข้ามาจากเรดบูลเนี่ยก็แน่นอนมันเป็นเหมือนการใช้พลังงานชั่วคราวที่เรากินเข้ามาแล้วเราจะรู้สึกมีพลังกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยโอ้โหมีพลังแข็งแรงอ่ะก็ตามชื่อบอกอยู่เลยเครื่องดื่มชูกำลังไงครับผมแต่มันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพเสมอไปนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างวาร์ดี้เนี่ยอาจจะเป็นกรณี extreme case มากๆเลยแล้วอย่างในการแปะแผ่นนิโคตินเนี่ยบางการศึกษาก็บอกว่ามันช่วยให้หนึ่งเลยนะครับผมโอ้เรามีสมาธิมากขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะก็ไม่ได้มีแบบนักโภชนาการคนไหนมาแนะนำอะไรแบบนี้หรอกครับเพราะว่ามันส่งผลข้างเคียงส่งผลในระยะยาวต่อร่างกายได้นะครับผมก็ ปล่อยวาร์ดี้เขาให้เป็นแบบกรณีพิเศษของตัวเองไปก็แล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องราวแปลกๆในวงการฟุตบอลที่เราเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับผมยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับไม่ได้อยากให้ใครไปทำตามนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าโอ้ดูแล้ววาร์ดี้ทำเราเอาไปทำตามมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะไม่ใช่ว่านักฟุตบอลทุกคนจะมีแบบอย่างที่แบบเอ้ยเราควรทำตามเพราะฉะนั้นเองก็ศึกษาให้ดีๆนะครับผมถ้าท่านผู้ชมอยากจะเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็ควรจะศึกษาโภชนาการเอาไว้ด้วยครับว่าเราควรจะกินอะไรบ้างโรนัลโด้เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีเมสซี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับอันนี้พูดกันตรงๆเลยว่าการกินของวาร์ดี้เนี่ยไม่ใช่แบบอย่างที่ดีแค่มันแปลกแล้วมัน extreme มากเฉยๆเราเลยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังก็ขอเคลมตรงนี้ไว้ด้วยและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ